สวัสดีเพื่อนๆชาวเก่งก่อนเกมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมจารย์แปงเช่นเคย วันนี้เราไปกันต่อครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ คัดมาให้แล้ว เจ็ด คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้จะมีอาหรับคัพครับ รอบรองชนะเลิศ สอง คู่นะครับ แชมเปี้ยนชิพสกอตแลนด์ หนึ่ง คู่ครับ พรีเมียร์ลีกเวลส์ สอง คู่ เนชั่นแนลลีกอังกฤษ หนึ่ง คู่ แล้วก็เนชั่นแนลลีกนอร์ทอังกฤษอีก หนึ่ง คู่ด้วยกันครับข้อมูลจัดหนักอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษมาให้ร่วมสนุกกันเช่นเคย กับการทายสกอร์นะครับ แจกรางวัลในคู่ระหว่างโอมานเจอซาอุครับ คูเวตเจอบาเรน แล้วก็กรีนอกมอร์ตันเจอกับพาทริกทิสเซลนะครับ ว่าทั้งสามคู่นี้จะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่นะครับทายถูกหนึ่งคู่รับ หนึ่งร้อย บาท สอง คู่ สองร้อย บาท แล้วก็สามคู่นะครับ รับไปเต็มๆที่ ห้าร้อย บาท ประกาศผลนะครับผ่านทาง ไลน์ แอด แอท เค เค จี แปดแปดแปด ในทุกวันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาทายผลมาแล้วนะครับ อย่าลืมติด แฮชแท็ก ชื่อช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าจารย์แปงวิเคราะห์บอทนะครับ จะได้กติกาถูกต้องครบถ้วนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ วันนี้เราไปกันที่กัฟคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างโอมานครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบียครับ จะแข่งกันในเวลา สามทุ่มครึ่งคืนนี้ครับ โดยนะครับผลงานนะครับในกัฟคัพสามนัดในรอบแรกนะครับ โอมานไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะสองเกมนะครับ แล้วก็ชนะหนึ่งเกมครับ แล้วก็เสมอไปสองเกม โดยเกมล่าสุดก็เป็นการเสมอกับ ยู เอ อี ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางซาอุดิอาระเบียนะครับ แพ้ในเกมแรกต่อบาเรนมาที่ สอง ประตูต่อสามครับ ก่อนที่จะคืนฟอร์มเก่งนะครับ ชนะเยเมน สามสอง แล้วก็ชนะอิรัก สามหนึ่ง ผ่านเข้ารอบมาเป็นอันดับที่สองของกลุ่มได้อย่างหวุดหวิดครับ สถิติการพบกันมานะครับของคู่นี้เนี่ย เอ่อเป็นทางฝั่งของซาอุดิที่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะได้ สี่ เกมนะครับ แล้วก็โอมานชนะได้ หนึ่ง เกม โดยเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับ ก็เป็นฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ ซาอุดิเฉือนเอาชนะโอมานไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ โดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งซาอุที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ต้องบอกก่อนว่าซาอุชุดนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ ไม่ได้ชุดที่ไปเล่นคัดบอลโลกมาหรือว่าไปเล่นฟุตบอลโลกมานะครับ แต่โอมานเนี่ยชุดใหญ่เต็มร้อยเลยนะครับ เพราะว่าลีกพวกเขาไม่ได้หยุดนะครับ ผมวันนี้นะครับกับการที่มาต่อแค่นี้ผมมองว่าโอกาสที่ซาอุเนี่ยจะชนะแบบสบายๆผมมองว่ายากนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยเสมอกันแล้วก็ไปยื้อกันต่อถึงช่วงทดเวลาเอ่อช่วงต่อเวลาพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้ผมเลยขอแนะนำนะครับเชียร์ที่โอมานไว้ดีกว่าที่ราคาครึ่งลูกครับ เชื่อว่ายันไหวแล้วก็เผลอๆเนี่ยพลิกล็อกชนะได้เลย ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับถามว่ามีโอกาสไหมนะครับ ดูจากการเจอกันที่ผ่านๆมาเนี่ยสองเกมหลังสุดเนี่ยยิงกันสามประตูขึ้นทุกเกมด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่ายิงกันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงคู่นี้ผมขอด้วยความที่มันเป็นบอลรอบรองแล้วเนาะมันมีความกดดันค่อนข้างสูงแล้วก็น่าจะเน้นแท็กติกไม่น่าจะเปิดแลกกันวันนี้ผมขอวางไว้ที่ต่ำดีกว่านะครับที่ สองจุดสองห้า สรุปคู่นี้นะครับผมไปที่รองโอมาน ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็วางที่ต่ำไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับ คู่ที่สองนะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างบาเรนครับจะเจอกับทางคูเวตจะลงสนามกันต่อนะครับในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ โดยนะครับผลงานในรอบแรกที่ผ่านมาของบาเรนนะครับชนะสองเกมแพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็แพ้เยเมนไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นชนะซาอุ สามสอง แล้วก็ชนะอิรักไปที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนทางคูเวตนะครับผลงานในกัลฟ์คัพยังไม่แพ้ใครนะครับเสมอไปสองเกมแล้วก็ชนะหนึ่งเกมโดยเกมแรกครับเสมอโอมานมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมที่สองนะครับเอาชนะ ยู เอ อี สองประตูต่อหนึ่งแล้วเกมสุดท้ายครับก็เจ้ากับกาตาร์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูในเรื่องของสถิติกันสักหน่อยนะครับคู่นี้เจอกันมานะครับห้าเกมหลังสุดนะครับบาเรนชนะได้สองเกมครับคูเวตเอ่อขออภัยสามเกมครับคูเวตชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปที่หนึ่งเกมโดยหนล่าสุดที่เจอกันมาครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นคูเวตนะครับที่บุกมาชนะบาเรนในที่สามประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับ โดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางบาเรนเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่สองลูกเท่านั้นครับคือคูเวตเนี่ยเป็นรองมาทุกเกมนะครับแต่ก็เรียกว่าเข้ารอบมาได้แบบ ถือว่าสมราคานะครับแล้วก็จัดหนักแน่นอนชุดใหญ่แน่นอนครับส่วนบาเรนชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดผสมนะครับผมเลยมองว่าความเอ่อเอาจริงเอาจังเนี่ยผมเชื่อว่าคูเวตที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยมีความที่แบบซีเรียสมากกว่านะครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้วัดใจรองที่คูเวตไว้ดีกว่านะครับน่าจะไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันต่อเอานะครับส่วนราคาสูงต่ำครับโหราคาน้ำแห้งๆแบบนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะสูงได้นะครับขั้นต่ำเนี่ยผมว่าเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจะเป็น สองหนึ่ง สองสอง หรือว่าฝั่งฝั่งหนึ่งชนะเนี่ยก็ต้องไปวัดกันดูอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่ายังไงมีสองลูกเทิร์นแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่คูเวตนะครับแล้วก็ วางไว้ที่ราคาสูงที่สองลูกครับ คู่ที่สามนะครับเราไปกันที่ The Championship สกอตแลนด์กันบ้างนะครับในช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงกรีนอกมอร์ตันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนพาทิกทิสเซล โดยอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับกรีนอกรั้งอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งสิบแปดนัดชนะสี่เสมอแปดแพ้ไปหกนะครับเก็บได้ยี่สิบแต้มส่วนทางแพทริกทิสเซลนะครับก็แข่งมาสิบแปดนัดเท่ากันนะครับชนะเก้าเสมอห้าแพ้ไปสี่เก็บได้สามสิบสองคะแนนครับ ฟอร์มในบ้านของทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับกรีนอกเนี่ยชนะสามเสมอสามแพ้ไปสองนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแพทริกนะครับผลงานเกมเยือนแข่งแปดนัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สถิติการเจอกันมานะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยกรีนอกชนะทางแพทริกได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับส่วนแพทริกเนี่ยชนะได้ถึงห้าเกมแล้วก็เสมอกันไปอีกสามเกมครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเจอกันมาทั้งหมดสี่เกมนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยเจอกันไปแล้วที่หนึ่งเกมด้วยนะครับก็กรีนอกไม่สามารถ เอาชนะทางฝั่งของแพทริกได้เลยนะครับเป็นการแพ้ไปสามนะครับแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยเกมที่แล้วนะครับเมื่อเจอกันเจอกันมาเมื่อช่วงสิงหาคมเนี่ยก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ราคาแฮนดิแคปนะครับกรีนอกนะครับชนะได้สี่นะครับแล้วก็แพทริกชนะได้หกเกมนะครับส่วนราคา over under ครับ over เยอะอยู่นะคู่นี้นะครับสูงไปถึงเจ็ดจากสิบนัดครับ ผลงานนะครับ สิบ เกมหลังสุดของกรีนน็อกเนี่ยชนะได้เพียงแค่สองนะครับเสมอไปสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเจ้ากับ ไอ ยูไนเต็ด มาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนในบ้านเกมล่าสุดนะครับเอาชนะทางดันเฟิร์มลิงมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็ไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกันส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับสิบนัดชนะได้ห้าครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับแล้วก็สี่นัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้แฮนดิแคปเลยนะชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งราคาโอเวอร์เนอร์ครับโอเวอร์ไปสี่นะครับอันเดอร์ไปห้าแล้วก็เสมอไปที่หนึ่งเกมครับ ขณะที่ทางฝั่งของแพทริกนะครับผมก็ฟอร์มสิบนัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มดีเลยนะชนะได้ถึงเจ็ดนะครับเสมอไปสองแพ้ไปนัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะควีนสปาร์คไปที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนนัดที่แล้วนะครับก็เป็นการบุกไปเอาชนะทางแอนดรียูไนเต็ดมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับ ราคาแฮนดิแคปสิบนัดนะครับชนะได้เจ็ดนะครับแพ้ไปสามเท่านั้นนะครับส่วน over under ไม่ค่อย over สักเท่าไหร่นะครับ over over ไปเพียงแค่สี่นัดจากสิบเท่านั้นครับ โดยราคาต่อรองวันนี้นะครับเปิดมาแน่นอนครับเปิดมาตามเชิงเลยนะครับเป็นทางฝั่งทีมเยือนพาทิกนะครับบุกมาต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา สองจุดสองห้า ครับก็ต้องบอกเลยว่ากรีนออกช่วงนี้ผลงานไม่ดีเลยแล้วก็สถิติค่อนข้างเป็นรองด้วยครับส่วนพาทิกเนี่ยก็ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะแม้ว่านัดที่แล้วเนี่ยจะเปิดบ้านเจ้ากันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในการเจอกันมาหนล่าสุดนะครับแต่ผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยกรีนออกแม้จะไม่แพ้ใครมาสี่เกมนะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะต้านทานไหวนะครับคู่นี้ผมขอวัดใจไปที่พาทริกทิสเซลดีกว่านะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ส่วนราคาสูงต่ำครับคู่นี้ผมวัดใจไปเลยครับที่บอลสูงนะครับทายสกอร์ไว้ว่าจะจบที่ประมาณสองประตูต่อหนึ่งครับโดยฝั่งพาทริกเนี่ยเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ คู่ที่สี่นะครับวันนี้เราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกเวลนะครับในคู่ระหว่างแชมป์เก่าครับเดอะนิวเซนครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคอนนาร์ดคีนะครับจะแข่งกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ อันดับตารางคะแนนณปัจจุบันครับเดอะนิวเซนรั้งอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งสิบเก้านัดชนะสิบสี่นะครับไม่เสมอใครแพ้ไปห้าเก็บได้สี่สิบสองคะแนนส่วนทางฝั่งของคอนนาร์ดนะครับแข่งมาสิบเก้านัดเท่ากันนะครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้เจ็ดนะครับเก็บได้ยี่สิบหกแต้มรั้งอยู่อันดับที่แปดครับ ฟอร์มในบ้านของพัดของทางเดอะนิวเซนนะครับแข่งมาเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสองเออขอไปชนะเจ็ดแพ้ไปสองนะครับเก็บได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งของคอนนาร์ดนะครับแข่งมาเก้านัดนอกบ้านนะครับชนะสามเสมอสามแพ้ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ สถิติการเจอกันนะครับสิบเกมหลังสุดในทางฝั่งเดอะนิวเซนชนะได้ถึงเอ่อ อ่าสิบเกมชนะได้ถึงเจ็ดเกมนะครับเสมอกันที่สองเกมแล้วก็เป็นทางฝั่งของเอ่อคอนนาร์ดเนี่ยชนะได้หนึ่งเกมครับโดยผลล่าสุดที่เจอกันมาครับเดอะนิวเซนบุกไปเอาชนะคอนนาร์ดได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับเดอะนิวเซนชนะเรทไปได้ทั้งหมดเอ่อหกเกมด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับส่วนราคา over under นะครับ over ไปที่สี่นัดจากสิบเท่านั้นครับ ฟอร์ม สิบ เกมหลังสุดนะครับเดอะนิวเซนต์ปีนี้ผลงานไม่ดีนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยไร้พ่ายในลีกปีนี้เห็นไหมแพ้มารัวๆเลยนะครับโดย สิบ เกมหลังนะครับชนะไป ห้า แล้วก็แพ้ไป ห้า ครับเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะแกนาฟอร์มาได้ที่ ห้า ประตูต่อสองนะครับส่วนในบ้านเกมล่าสุดก็เอาชนะทางเอ่อเบอร์บริตันเฟอร์รี่นะครับมาได้ที่ ห้า ประตูต่อสองด้วยสกอร์เดียวกันแต่สังเกตไหมครับจะเสียประตูเกือบทุกเกมนะครับในรอบ สิบ นัดนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า แต่ สี่ นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดทุกเกมนะราคาแฮนดิแคปนะครับแล้วก็ราคา over under สูงต่ำนะครับ over ไปที่ หก เกมครับแล้วก็ under ไปที่ สี่ เกม สี่ นัดหลังสุดก็ over ทั้งหมดเลยเช่นกันก็ถือว่าฟอร์มกำลังมานะถ้านับเฉพาะในลีกเนี่ยเอ่อ สองนัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดทั้งหมดนะครับแล้วก็มีไปแข่งในฟุตบอลถ้วยนะครับสองเกมนะครับก็ชนะหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับ อ่ามาว่ากันถึงฝั่งของคอนาดบ้างนะครับก็สิบนัดหลังสุดนะครับชนะไปได้หกเกมครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านนะครับไล่ถล่มฟลินทาวไปที่เจ็ดประตูต่อสองนะครับแล้วก็สถิติแฮนดิแคปสิบนัดนะครับก็ชนะไปที่สามนัดแล้วก็แพ้ไปเจ็ดนะครับส่วน over under ครับ over ไปสี่นะครับ under ไปที่อ่าสี่เกมแล้วก็เสมอไปที่สองเกมครับ ราคาแฮนดิแคปวันนี้นะครับเดอะนิวเซนเป็นต่อเยอะเลยนะครับที่ราคา สองจุดสองสองห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดห้า ครับอย่างที่บอกไปครับเดอะนิวเซนปีนี้เนี่ยผลงานตกลงไปเยอะนะครับแล้วก็แพ้ไปเยอะด้วยนะครับโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์เนี่ยผมว่าเหนื่อยนะครับปีนี้แล้วก็ช่วงหลังๆมาชนะก็จริงครับแต่ชนะใครไม่ขาดนะครับเจอกันหนล่าสุดเนี่ยก็เบียดเอาชนะทางฝั่งของคอนาดมาได้ที่แค่สองประตูต่อหนึ่งผมมองว่าวันนี้อยู่รองทางฝั่งของคอนาดไว้ดีกว่านะครับแพ้เต็มที่แค่หนึ่งประตูวุดวิดเท่านั้นครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยเดอะนิวเซนเนี่ยสูงมาแล้วอย่างที่บอกไปครับ สี่ห้า นัดติดต่อกันผมว่าวันนี้วางไว้ที่สูงได้ครับเล่นในบ้านน่าจะเปิดเกมแรกกันสนุกวันนี้ผมขอแนะนำนะครับอยู่รองที่คอนนาดราคา สองจุดสองห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สามจุดห้า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คู่ที่ห้านะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลเนชั่นแนลลีกอังกฤษนะครับในคู่ระหว่างโซลิฮาวมัวครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแทมเวิร์ดนะครับโดยนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับโซลิฮาวเนี่ยชนะสามเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยเกมที่แล้วก็บุกไปเอาชนะบอสตันยูไนเต็ดมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางแทมเวิร์ดนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอไปสามนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับหนักไปทางเสมอเป็นส่วนใหญ่ครับโดยเกมที่แล้วก็เปิดบ้านเจ้ากับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะซัตตันมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับอันดับตารางคะแนนนะครับผมโซลิฮาวเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับแข่งยี่สิบเจ็ดเอออย่าแข่งยี่สิบสี่นัดนะครับเก็บได้สามสิบแปดคะแนนส่วนทางฝั่งของแทมเวิร์ดนะครับแข่งสิบ ยี่สิบสามนัดเก็บได้สามสิบแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบห้าครับ มาดูในเรื่องของสถิติการเจอกันสักหน่อยหนึ่งนะครับก็โซลิฮามัว นะครับผลงานนะครับเจอกันมานะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยโซลิฮาวชนะได้หนึ่งเกมครับแทมเวิร์ดชนะได้สองเกมแล้วก็ เช้ากันไปที่สองเกมโดยเกมล่าสุดเจอกันมาเป็นเกมกระชับมิตรนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด วันนั้นเนี่ยเป็นทางโซลิฮาวมัวนะครับที่บุกมาชนะแทมเวิร์ดได้ที่สามประตูต่อศูนย์แต่ถ้าเจอกันในลีกอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงสี่เกมหลังสุดเนี่ยโซลิฮาวมัวไม่สามารถเอาชนะแทมเวิร์ดได้เลยนะครับผมก็เป็นการแพ้ไปสามแล้วก็เสมอไปที่หนึ่งเกมครับ ราคาแฮนดิแคปคู่นี้นะครับโซลิฮาวมัวนะครับก็เป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับแม้ว่าสถิติเนี่ยแทมเวิร์ดจะดีกว่าแต่ว่ามันก็เกือบสิบปีมาแล้วนะครับผมว่าไม่น่าจะเอามานับกันได้นะครับแล้วก็โซลิฮาวมัวเนี่ยเพิ่งตกชั้นลงมานะครับจากเอ่อลีกดิวิชั่นสองนะครับผมก็เลยทำให้เนี่ยฟอร์มปีนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังคงเป๋อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังรั้งอยู่อันดับที่หัวตารางได้อันดับที่เจ็ดนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้โซลิเฮาเป็นต่อมากกว่านะครับโอกาสชนะมีมากกว่าแล้วก็ฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับผมเชื่อว่าหนึ่งเม็ดมีแน่นะครับแต่จะมีเม็ดที่สองไหมมันก็ไปรู้อีกทีนึงแต่คู่นี้ผมไม่แนะนำให้เต็งนะผมเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสเชียร์ฟรีกันค่อนข้างสูงนะครับผมว่าคู่นี้เลี่ยงไว้เลี่ยงได้ดีกว่าแต่ถ้าเชียร์เนี่ยผมยังวัดใจที่โซลิเฮานะครับหนึ่งเม็ดน่าจะมีนะครับส่วนราคาสูงต่ำที่ สองจุดเจ็ดห้า เปิดมาให้สูงขนาดนี้นะครับน้ำแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงกันเยอะนะครับคู่นี้คู่นี้ผมขอวางไว้ที่สูงที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่ต่อมาคู่ที่หกนะครับเราลงไปอีกลึกกันอีกหนึ่งดิวิชั่นนะครับคืออังกฤษเนี่ยพอเป็นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองใช่ไหมอ่ะเริ่มจากพรีเมียร์ลีกนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองแล้วก็เนี่ยเป็นลีกต่อมาก็เป็นเนชั่นลีกเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเนชั่นแนลลีกนอร์ทนะครับก็ลงเข้ามาอีกนะครับก็วันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างสกันทอปครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Kingsley Town นะครับจะลงสนามกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ก็อันดับตารางคะแนนณปัจจุบันก่อนนะครับอ่าก็ Kingsley Town เนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งยี่สิบสี่นัดเก็บได้สี่สิบสองคะแนนส่วนทางสกันทอปเจ้าถิ่นนะครับแข่งมายี่สิบสามนัดน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับเก็บได้สี่สิบเอ็ดแต้มนะครับลังอยู่อันดับที่สี่ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยกำลังไปได้ดีทั้งคู่เลยนะครับโดยสกันทอปนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเกมนะครับเสมอไปสามโดยเกมที่แล้วครับบุกไปเอาชนะทางปีเตอร์โบโรสปอร์ตมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในบ้านเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับเฮียฟอร์ดไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ฟอร์มในบ้านนะครับห้าเกมหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้านับเฉพาะในลีกเนี่ย ก็ไม่ชนะใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกันด้วยนะครับส่วนทาง Kingsley Town นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสามนะครับโดยเกมที่แล้วก็เป็นการเปิดบ้านเจ้ากับนิทแฮมไปไปนิทแฮมมาร์เก็ตนะครับไปที่สองประตูต่อสองส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับบุกไปเจ้ากับเชสเตอร์ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ผลงานเกมเยือนในลีกนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ สถิตินะครับในการพบกันมานะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ก็ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดหน่อยเพราะว่าเอ่อต้องบอกว่ามันเปิดราคามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็เว็บที่ใช้ประจำเนี่ยมันไม่ไม่ออกราคามาไม่ออกสถิติมาก็ต้องมาใช้เว็บนี้แทนนะครับก็นะครับเจอเจอกันมาแค่เพียงสองนัดเท่านั้นนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี่เองครับก็คิงลีสทาวชนะได้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเล่นที่บ้านสกันท็อปเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็ทางฝั่งสกันท็อปยังไม่เคยชนะเลยนะครับแล้วก็ราคาเกมนี้นะครับเป็นทางฝั่งของสกันท็อปที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มสูสีกันมากนะแต่ว่าราคามันเปิดมาเยอะขนาดนี้ผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่มันตังหงิดตังหงิดใจสักนิดหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าสกันท็อป เอ่อในบ้านในห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวเนี่ยมันจะ โหต่อเยอะขนาดนี้ผมว่ามันแปลกไปหน่อยนะครับผมว่าคู่นี้เป็นบอลงานนะครับผมเชื่อว่าหลายสำนักเนี่ยน่าจะเชียร์ไปที่คิงส์ลีนทาวน์นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้แย่ไปกว่ากันเยอะนะครับแล้วก็ ผลงานนอกบ้านที่ดีกว่าสกันท็อปในบ้านแย่กว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้แต่ว่า ผมเชื่อว่าเนี่ยผมมองว่าวันนี้สกันท็อปยังไงก็มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้มากกว่าจากการที่ราคาเปิดมาแบบนี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ราคาไม่น่าหลอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ที่เพื่อนๆฟังอยู่แล้วราคามันลงไปที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยผมว่าเนี้ยไม่น่าตามสกันท็อปแล้วนะครับผมเชื่อว่าคิงลีทามมีโอกาสที่จะเก็บแต้มกลับออกไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไหลไปที่หนึ่งลูกหรือว่าน้ำเนี่ยกระแสมันตีกลับมาที่สกันท็อปนะครับผมเชื่อว่ายังไงสกันท็อปก็ชนะแต่ณเวลานี้ผมยังมองว่าสกันท็อปมีดีกว่านะครับด้วยราคานะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะครับคู่นี้หัวก้อยเหมือนกันนะครับโยนหน้าไหนก็ออกได้ทั้งนั้นนะครับผมขอวัดใจไปที่สกันท็อปนะครับที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนราคาสูงต่ำนะครับที่ราคา สองจุดห้า เนี่ยคู่นี้โอ้โหแค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ากระแสเนี่ยมันเอ็นเอียงมาทางฝั่งที่ต่ำมากกว่านะครับถ้าก่อนเกมลงไปเหลือแค่ สองจุดสองห้า เนี่ย วางต่ำไปได้เลยคู่นี้ชนะเฉือนกันไม่เกินหนึ่งประตูนะครับคู่นี้ผมขอวางไว้ที่ต่ำดีกว่านะครับที่ สองจุดห้า ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเรากลับมาที่พรีเมียร์ลีกเวลนะครับในคู่เวลาทุ่มครึ่งบริสตันเฟอร์รี่นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบร์รี่ทาวน์ โดยอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับบริสตันแบร์เฟอร์รี่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับแข่งสิบเก้านัดชนะห้าเสมอสองแพ้สิบสองนะครับเก็บได้แค่เพียงสิบเจ็ดแต้มเท่านั้นส่วนทางของฝั่งของแบร์รี่ทาวน์นะครับแข่งมายี่สิบนัดมากกว่าหนึ่งเกมนะครับชนะแปดเสมอสี่แพ้แปดมียี่สิบแปดแต้มนะครับผลงานในบ้านของบริสตันนะครับชนะสามนะครับเสมอสองแพ้ไปห้านะครับเปอร์เซ็นต์ชนะจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแบรี่นะครับผลงานเกมเยือนสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้าเปอร์เซ็นต์ชนะก็อยู่ที่สามสิบเท่ากันเลยนะครับ คู่นี้เคยพบกันมาหกครั้งเท่านั้นนะครับก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็ไบรตันเอ่อแบรี่นะครับชนะได้สองเกมแล้วก็เสมอกันไปที่สามเกมครับหรือเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยก็เป็นทางแบรี่ทาวน์นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะบริสตันไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็ผลงานการเจอกันมา สิบ เกมนะครับเออขออภัยผลงาน สิบ นัดหลังสุดของทางบริสตันนะครับชนะได้ ห้า เกมครับแล้วก็แพ้ไป ห้า เกมโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะทางคาร์ดิฟเมโทรโพลิแตนมาได้ที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมา เก้า เกมนะครับจาก สิบ นะครับก็ชนะไปได้ ห้า นะครับแพ้ไป สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง ครับส่วน over under ครับ over ไปที่ ห้า ครับ under ไป สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับ ทางฝั่งของแบรี่กันบ้างนะครับผลงาน สิบ เกมหลังสุดชนะได้ สี่ นะครับแพ้ไป ห้า เสมอไป หนึ่ง ล่าสุดแพ้มาแล้ว สาม เกมติดต่อกันนะครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เป็นการพ่ายคาบ้านต่อเพนนีบอลไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคป สิบ นัดหลังนะครับชนะ ห้า แพ้ไป ห้า ครับโดย สาม นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดทั้งหมดเลยนะครับแต่ over under ยังตามได้อยู่นะครับ over ไปที่ แปด นะครับเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปที่ หนึ่ง เท่านั้นครับ ราคาแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเป็นทางแบรี่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สาม เมตรครับก็ต้องบอกเลยว่าแบรี่เนี่ยผลงานที่จริงเนี่ย ขอเช็คนิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับผลงานดูดีกว่านะครับผมแล้วก็กับการที่บุกมาต่อราคาครึ่งลูกแบบนี้มันเหมือนราคาที่แบบวัดใจอ่ะอืมแล้วก็ตามฟอร์มด้วยนะครับตามเชิงด้วยแล้วก็กับการที่แพ้มาในเกมที่แล้ววันนี้ต้องการแต้มครับเพื่อที่จะชดเชยเรียกศรัทธาแฟนบอลชดเชยความมั่นใจตัวเองด้วยนะครับวันนี้ผมว่าเชียร์ได้ครับราคาเปิดมาแบบนี้นะครับเชียร์ที่เจ้าถิ่นเออขอไปเชียร์ที่ทีมเยือนดีกว่าที่แบรี่นะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเอาชนะได้นะครับส่วนราคาต่อเอ่อราคาสูงต่ำสามเมตรเนี่ยอย่างที่บอกไปครับแบรี่สูงไปแปดจากสิบผมว่าคู่นี้เชียร์ไปที่สูงดีกว่าที่ราคาสามเมตรเชื่อว่ายิงกันอย่างสลุดแน่นอนครับ และนี่นะครับก็คือบทสรุปทั้งหมดของทั้งเจ็ดคู่วันนี้นะครับโดยคู่แรกนะครับในฟุตบอลกัปคัพเนี่ยผมขอวัดใจไปที่โอมานนะครับเพราะว่าซาอุดิไม่ใช่ชุดใหญ่แล้วก็รอบแรกมาเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับโอมานน่าจะเก็บอ่าไม่ใช่ดิน่าจะเขาเรียกว่าไง ยันได้นะครับในเก้าสิบนาทีครับเช่นเดียวกับคู่ของคูเวตกับบาเรนนะครับคูเวตด้วยความที่เป็นเจ้าภาพนะครับยังไงวันนี้ก็ใส่เต็มร้อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นนักเตะชุดใหญ่ทั้งหมดด้วยนะครับวันนี้ก็เชียร์ไว้ที่คูเวตราคารองสูงสองจุดรองปอปอนะครับเชื่อว่าน่าจะไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีครับส่วนกินนอกมอร์ตันกับพาทิกทิสเซลนะครับคู่นี้ผมขอไปที่ทีมเยือนพาทิกทิสเซลนะครับแล้วก็เดอะนิวเซนกับคอนนาร์ดนะครับเดอะนิวเซนช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นมาก็จริงแต่ว่ายิงใครไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมขอไปที่คอนนาร์ดคีนะครับโซเลฮามัวนะครับกับแทมเบิร์ดคู่นี้ผมเชียร์ไปที่โซเลฮามัวนะครับเรียกว่าวัดใจนะครับเพราะว่าราคามันต่อมาหนึ่งลูกนะครับมันจะออกหน้าไหนก็ได้นะครับแล้วก็ฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถือว่าต่างกันเยอะนะครับแล้วก็สกันท็อปกับคิงซี่ทาวนะครับพรุ่งนี้ผมขอไปที่สกันท็อปนะครับด้วยราคาที่มันแปลกๆเปิดมาเยอะเกินสาเหตุนะครับวันนี้วัดใจที่เจ้าถิ่นดีกว่าแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ผมขอวางไปที่แบรี่ทาวนะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บสามคะแนนกลับไปได้ครับก็หวังว่าวันนี้นะครับจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันครับแล้วพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันปีใหม่นะครับวันนี้ขอให้เพื่อนๆฉลองกันให้สนุกนะครับแล้วก็นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นมารับปีใหม่อย่างมีความสุขครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ